สลากกอชเนี่ยเราซื้อตั้งแต่อายุ 15 แต่ว่าจะจ่ายเงินคืนเมื่ออายุครบ 60 ปี ซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ 45 ปี บุคคลที่อายุ 15 ถึง 35 ปีเนี่ย เมื่อซื้อสลากครบ 15 ปี ก็ให้จ่ายเงินคืนได้นะครับ อย่างเช่นเขาอายุ 15 พออายุครบ 30 ก็จ่ายเงินคืน ถ้าอายุ 20 ก็อายุ 35 ก็จ่ายเงินคืน ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงอายุที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพอดิบพอดีเลยครับท่านประธาน ก็จะได้นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำอะไรกิจการเล็กๆของเขาได้นะครับ ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปทุมธานีเขต 7 อำเภอ ลำลูกกาธัญบุรีและอำเภอหนองเสือนะครับ ผมขอเสนอคำแปรยติตรงนี้นะครับโดยตัดคำว่าในยามชราภาพออกนะครับจริงๆอันนี้ก็เข้าใจนะครับว่าทางครม.ต้องการให้เป็นหวยเกษียณแต่ว่าผมมองว่าการที่เราจะกระตุ้นให้ คนเยาวชนวัย15 ปีนะครับมาซื้อหวยแล้วมาออมเนี่ยกว่าเขาจะได้เงินคืนนี่คืออายุ60 ปีใช้เวลาประมาณ45 ปีนะครับ ใช้เวลาประมาณ45 ปีในการเก็บเงินตั้งแต่อายุ15แล้วไปได้คืนตอนอายุ60เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าควรจะมีการปล่อยให้เขาสามารถที่จะขอเงินคืนได้เป็นช่วงๆเป็นช่วงอายุนะครับก็เลยขอตัดคำว่ายามชราภาพออกซึ่งตรงนี้ก็จะไปสอดคล้องกับใน มาตราอื่นๆที่ผมกำลังจะแปรยติต่อไปนะครับแล้วหลักการตรงนี้ก็คือว่า เยาวชนเนี่ยเวลาที่เขาสะสมทรัพย์ในยามอายุ15พอเขาเรียนจบอายุประมาณ 25-30 เนี่ยเขาควรจะมีเงินก้อนหนึ่งไว้ลงทุนนะครับถ้าเกิดเขาสะสมตรงนี้ไปแล้วไม่สามารถถอนเงินมาลงทุนได้ในอนาคตที่เขาจะต้องทำงานหรือว่าเอาหาเงินมาซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าแต่งงานเนี่ยเขาก็จะไม่มีเงินก้อนนี้มาช่วยนะครับอีกประการหนึ่งคือว่า เมื่อเขาเริ่มต้นทำงานนะครับเขาจะมีประกันสังคมในมาตรา 33 ซึ่งการที่เขาได้รับมาตรา 33 ทันทีเนี่ยเขาจะถูกตัดออกจากการเป็นสมาชิกของกองทุนกอชทันทีนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็เลยอยากให้พิจารณาว่าให้แบ่งเป็นช่วงอายุนะครับ ท่านประธานครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำข้างต้นแล้วนะครับว่า สลากกอชเนี่ยเราซื้อตั้งแต่อายุ 15 แต่ว่าจะจ่ายเงินคืนเมื่ออายุครบ 60 ปี ซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ 45 ปี ในที่นี้เนี่ยผมก็ต้องลิงก์กับ การจ่ายเงินรางวัลด้วยนะครับเพราะการจ่ายเงินรางวัลเนี่ยมีความสำคัญที่จะให้คนตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ สิ่งที่ผมแปรยตินะครับท่านประธาน นอกจากการจ่ายเงินในอายุครบ 60 ปีแล้วเนี่ยผมอยากแบ่งเป็นช่วงอายุในการจ่ายเงินนะครับสำหรับบุคคลที่อายุ 15 ถึง 35 ปีเนี่ย เมื่อซื้อสลากครบ 15 ปี ก็ให้จ่ายเงินคืนได้นะครับอย่างเช่นเขาอายุ 15 พออายุครบ 30 ก็จ่ายเงินคืนถ้าอายุ 20 ก็อายุ 35 ก็จ่ายเงินคืนซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงอายุที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวพอดิบพอดีเลยครับท่านประธานนะครับ วัยอายุช่วงที่ 2 ก็คือช่วงอายุ 36 ถึง 50 ปีเนี่ยผมก็มองว่าให้บุคคลกลุ่มนี้นะครับสะสมประมาณ 10 ปีแล้วก็จ่ายเงินคืนนะครับก็เป็นช่วงอายุที่เขาอาจจะถูก lay off พอดีหรืออาจจะ เริ่ม early retire นะครับเกษียณอายุล่วงหน้านะครับก็จะได้นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำอะไรกิจการเล็กๆของเขาได้นะครับแล้วก็ช่วงอายุที่ 3 ก็คือ 51 ปีถึง 60 ปีเนี่ยก็ให้จ่ายเมื่ออายุครบ 60 ปีตามปกตินะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือขั้นตอนตามปกติเลย เหตุผลที่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะย้อนกลับไปที่มาตรา 14/3 ที่เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกได้อภิปรายการจ่ายเงินรางวัลนะครับ 7% 10% นะครับสุดท้ายตัดออก ให้เป็นการประกาศการกำหนดจากรัฐมนตรีนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แต่เท่าที่ผมได้วิเคราะห์ร่างฉบับแรกนะครับร่างฉบับแรกแล้วก็ได้ฟังท่านประธาน กรรมาธิการได้ให้ข่าวมาว่าใช้เงินงวดละประมาณ700กว่าล้านบาท นะครับงวดละประมาณ700กว่าล้านบาทนี่หมายถึงว่า ไม่ใช่งวดละปีละประมาณ700กว่าล้านบาทนะครับปีละประมาณ700กว่าล้านบาทนี่ก็คือสรุปว่าจ่ายเงินคืน นะครับจ่ายเงินรางวัลเนี่ย15ล้านบาท52งวด จะตกอยู่ที่780บาท นะครับถ้าเราคำนวณที่เงินรางวัล15ล้านบาทต่องวดนะครับอันนี้ขอ15ล้านบาทต่องวดก่อนก็จะไปจบที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์พอดีนะครับว่า700กว่าล้านบาท นั่นหมายถึงว่า เราออกสลากประมาณ1ล้านฉบับนะครับ1ล้านฉบับก็50ล้านบาท ถูกไหมครับ50ล้านบาทนะครับแล้วก็เงินรางวัล15ล้านบาทก็คิดเป็น 7.5% แค่ร่างแรกก็ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วนะครับแค่ร่างฉบับแรกที่มา แล้วส่วนของ การขายสลากรางวัลเนี่ยผมมองว่ามันขายได้มากกว่าล้านฉบับอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าท่านมีสมาชิกปัจจุบันนี้ 2.77 ล้านคนนะครับ 2.77 ล้านคนในแต่ละงวด เนี่ย คือแต่ละเดือนดีกว่าแต่ละเดือนท่านให้ซื้อได้60ฉบับนะครับแต่ละงวดก็ประมาณ15ฉบับต่อคน ถ้าเราเฉลี่ยนะครับผมเอาค่าเฉลี่ยบางคนอาจจะซื้อ0ฉบับบางคนอาจจะซื้อ30ฉบับบางคนอาจจะซื้อ60ฉบับต่อเดือน ผมเฉลี่ยเอาค่ากลางๆนะครับถ้าทุกคนซื้อประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ30ฉบับ ต่อเดือนหรือประมาณ 375 บาทต่องวดนะครับก็จะเฉลี่ยว่างวดหนึ่งเนี่ย คนกลุ่มสมาชิกปัจจุบันจะใช้เงินประมาณ1,000 ล้านบาท นะครับต่องวดนะครับซื้อ1,000 ล้านบาทซึ่งสลากไม่พอ ท่านถ้าเกิดท่านออกสลากมามากกว่านี้ นะครับท่านออกสลากมามากกว่านี้เงินรางวัลท่านไม่ได้เพิ่ม นั่นหมายถึงว่าเงินรางวัลเพียง15 ล้านบาทต่อเงินซื้อสลาก 1,000 ล้านเท่ากับว่าเงินรางวัลนี้อยู่ที่ 1.5% เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าท่านจะเพิ่มเป็น 7.5% เหมือนเดิมท่านต้องใช้งบมากกว่านี้5เท่านะครับ จาก780ท่านต้องใช้ประมาณ 3,600 ล้านบาทต่อปีนะครับไม่ใช่700 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ สิ่งที่ผมต้องการแบ่งช่วงอายุเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ การที่ประชาชนอยากจะสะสมออมทรัพย์กับท่านหรือเปล่า ถ้าอายุ15แต่ได้ดอกเบี้ยหรือว่าได้เงินรางวัลเพียง 1.5% แล้วดอกเบี้ยที่ผมได้เกริ่นข้างต้นนะครับกอช.ที่ผ่านมาทำดอกเบี้ยให้เขาประมาณ 1.2 ถึง 1.8% นะครับเฉลี่ยแล้วตลอดอายุเนี่ย 1.8% เท่านั้นมันไม่เพียงพอนะครับที่จะให้เขาสะสมตั้งแต่อายุ15ถึง60ปี ลองคิดดูนะครับสะสมเงิน45ปีแต่ได้ดอกเบี้ยประมาณ 2-3% เท่านั้นนะครับซึ่งเทียบกับการสะสมของ แบงก์ ธนาคารไทยพาณิชย์ต่างๆเนี่ย3ปี5ปีเขาก็อยู่ที่ 3-4% แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องสะสมตลอดชีวิตเพื่อให้ได้ 3% ตรงนี้จึงอยากให้แบ่งช่วงอายุลงนะครับจากที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับช่วงอายุ 15-30 ก็แบ่ง สะสมไป15ปีช่วงอายุ 36 ถึง 50 ก็สะสมประมาณ10ปีนะครับแบ่งตามช่วงอายุก็จะเหมาะสมกว่าแต่ท่านก็ได้เอ่ยมาแล้วว่าจะมีกฎกระทรวงออกมาใหม่นะครับ หรือว่าแล้วแต่พิจารณาของทางรัฐมนตรีว่าจะ ให้เงินคืนช่วงไหนอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่รับฟังเสียงของการแบ่งช่วงอายุแต่ก็อยากจะให้ชัดเจนมากกว่านี้ครับเพราะว่ามันเหมือนกับเงินรางวัลก็ยังไม่ชัดเจนการแบ่งช่วงอายุเงินคืนก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ต้องขอ ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขพรบกชนะครับ ผมเรียนความ จากความเห็นนะครับจากท่านสมาชิกนะครับก็เป็นความเห็นที่เป็นประโยชน์นะครับแต่ผมขอเรียนแบบนี้ครับในเรื่องของ การเป็นการที่พี่น้องคนใดคนหนึ่งจะเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับแล้วก็ เมื่อสักครู่ที่ท่านให้ข้อมูลว่าไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะซื้อสลากนั้นอันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ทุกคนที่เป็นประชาชนคนไทยอายุ 15 ปีขึ้นไปมีสัญชาติไทยไม่ว่าท่านจะอยู่ในระบบไหนท่านจะเป็นใครท่านจะเป็นข้าราชการแบบไหนท่านจะเป็นพนักงานออฟฟิศแบบไหนทุกคนสามารถซื้อหวยเกษียณได้นะครับเพราะฉะนั้น การซื้อหวยเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในประกันสังคมไหม เป็นอาชีพอะไรนะครับแค่มีแค่2เงื่อนไขง่ายๆ1คืออายุ15ปีขึ้นไปและ2มีสัญชาติไทยท่านเป็นคนที่ซื้อหวยเกษียณได้นะครับในประเด็นเรื่องของการตัด คำว่าในยามชราภาพออกจากคำนิยามของผู้ออมทรัพย์นะครับผมเรียนแบบนี้ครับในเรื่องของกอช.แล้วก็ตัวสลากกอช.หรือหวยเกษียณเนี่ยจุดประสงค์หลักของเรานะครับ ที่ครม.นำเสนอน่ะนั่นคือการทำให้พี่น้องประชาชนของเรามีความยั่งยืนแล้วก็มีความมั่นคงในยามชราภาพหรือในยามเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าการทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเกิดการออมใช้การลุ้นโชคเข้ามาเพื่อสนับสนุนให้เกิดการออมให้พี่น้องประชาชนนั้นมี ฐานที่มั่นคงในการดำรงชีพในยามชราภาพหรือในวัยเกษียณนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์หลักและหัวใจหลักมันคือตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่อยากให้ไปแก้ในส่วนที่เป็นหัวใจหลักของการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในยามชราภาพแต่จริงอยู่ครับมีเสียงเรียกร้องนะครับผมเดินสายไปในพื้นที่ต่างๆเดินไปพบพี่น้องประชาชนเดินไปพบข้าราชการต่างๆมีข้อเรียกร้องเหมือนกันว่า ทำไมเราไม่เปิดช่องให้มีการถอนออกมาได้ก่อน60ปี นะครับเป็นข้อเรียกร้องที่มีนัยยะนะครับแล้วก็ทางกรรมาธิการก็ได้มีการรับฟังความคิดเห็นนำไปสู่การแก้ไขในอีกมาตราหนึ่งที่เราจะมีการพูดคุยกันนะครับนั่นคือการเปิดช่องให้สามารถกำหนดอยู่ในกฎกระทรวงให้สามารถมีเงินออกมาก่อนอายุ60ปีได้นะครับอาจจะเป็นการขีดเส้นว่าถ้ามุดมีเงินฝากถ้าสมมติมีเงินฝากเกินกว่าจำนวนเท่านี้ซึ่งเพียงพอสำหรับการดำรงชีพในชราภาพพี่น้องประชาชนอาจจะสามารถถอนออกมาได้นะครับนั่นเป็นการเปิดช่องเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของกระบวนการผมเห็นด้วยกับท่านนะครับว่าควรจะมีการเปิดช่องให้สำหรับการถอนเงินออกมาก่อนนะครับแต่ในเรื่องของคำนิยามนะครับอยากให้ยึดไว้เพื่อที่จะให้คงหลักการสำคัญของการเพื่อที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงในยามชราภาพนะครับในส่วนของเรื่องของตราสารเดี๋ยวผมจะมอบให้ทางผู้แทนจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นคนชี้แจงต่อขอบคุณท่านประธานครับ